ถ้าคุณรู้จักเด็กหนุ่มนักปั่นจักรยานคนนี้
大丈夫。いける。大丈夫。いける。大丈夫。
หรือพี่ชายหัวเขียวจอมแก่นคนนี้
で素子さん、北原葵って何者なの？
หรือจะเป็นฮีโร่พลังวันฟอร์ออลคนนี้
オールマイトに全部もらった。そのオールマイトが見初めてくれた以上、後戻りなんてできない。
บุรุษท่านนี้คือเจ้าของเสียงของพวกเขา ผู้ที่มีฝันอยากแสดงละครเวที กลายมาเป็นเซยูแถวหน้าที่ใครๆต่างก็รักใคร่เอ็นดู รู้จักนักพากย์คลิปนี้ ผมฟลุกจากช่องเป็นแฟนกันเมะ จะพาไปทำความรู้จักกับไดกิ ยามาชิตะครับ
どうも皆さんこんにちは。声優の YamashitaDaiki です。
ไดกิ ยามาชิตะ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วันที่ลงคลิปนี้น่าจะอายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับ เขาเป็นคนฮามามัตสึ จังหวัดชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น โดยมีพ่อเป็นโค้ชสอนเทนนิส ชีวิตวัยเด็กของคุณไดกิก่อนจะจำความได้ จึงได้หัดเล่นเทนนิส จนได้เป็นนักเทนนิสรุ่นเยาว์ เราเกือบจะได้เห็นนักเทนนิสทีมชาติที่มีชื่อว่าไดกิ ยามาชิตะแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน เมื่อรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบที่สุด กลับกลายเป็นละครเวที จากการชื่นชอบตัวละครยักษ์จินนี่ จากแอนิเมชันดิสนีย์เรื่องอลาดิน ซึ่งให้เสียงโดยคุณยามาเดระโคอิจิ คุณไดกิจึงเลือกเข้าเรียนร้องเพลงที่ Muse Academy of Music เป็นเวลา สอง ปี และเข้าเรียนพากย์เสียงอีกสักพักหนึ่ง ปี สองพันสิบสอง คุณไดกิในวัย ยี่สิบสาม ปี ได้ถูกทาบทามเข้าสังกัด Art Vision และได้รับบทบาทตัวประกอบในอนิเมะเรื่อง Little Busters ก่อนที่ในปีต่อมา ปี สองพันสิบสาม เขาจะได้เดบิวต์เป็นตัวละครเอกครั้งแรกในบทบาทเรกะชิโรกาเนะจากเรื่อง Gate Crusher และเป็นที่รู้จักกันไปทั่วจากบทบาทสกามิจิโอโนดะจากเรื่องโยวามุชิเพดัลจนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ คุณไดกิก็ได้รับรางวัลนักพากย์หน้าใหม่บนเวทีอันทรงเกียรติอย่าง Seiyuu Awards ครั้งที่ แปด แต่ถ้าจะให้เด่นๆเลยเนี่ยก็ต้องเป็นบทบาทของอิซุคุมิโดริยะ พระเอกจากเรื่อง My Hero Academia ที่ตนได้พากย์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน เรียกว่าเป็นตัวละครที่ฮิตและสร้างชื่อให้กับเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบัน ไดกิ ยามาชิตะ ก็มีผลงานการพากย์อนิเมะและเกมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง อาทิ ยูชิโร่จากดาบพิฆาตอสูร นาวิจากยูเมะร้อย ยูโอโกฮะจากยูกิโอเซเว่น อาซุชิโทชิโร่จากโทเคนรันบุ ริสึซากุมะจากเอนเซเบิลสตาร์ส ชูอิอุระจากโฮริมิยะ นารันชากีกาจากโจโจ้ภาคห้าโกลเด้นวิน ซีกเยเกอร์จาก Attack on Titan หรือจะเป็นบทบาทล่าสุดอย่างมาฟุยุเซบะจากซากาโมโตเดส จริงๆก็ยังมีอีกเยอะมากครับ แต่ยกตัวอย่างมาแค่นี้แทบจะหายใจไม่ทันแล้ว อีกหนึ่งบทบาทล่าสุดของคุณไดกิคือบทบาทศิลปิน แม้เขาจะร้องเพลงประกอบอนิเมะอยู่บ้าง แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่าย A-Sketch โดยออกซิงเกิลอัลบั้มตัวแรกชื่อว่า Hear Me และก็ยังมีผลงานเพลงให้ชาวไดคิงได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆ และนี่ก็คือประวัติพื้นฐานของไดกิ Yamashita ครับ ซึ่งถ้าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของผู้ชายคนนี้ สามารถติดตามได้ที่ X at daiking underscore boy รู้มาว่าเขาชอบทานเนื้อและเป็นทาสแมวด้วยแหละ ส่วนผลงานเพลงของเขาก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube ของเขาได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรู้จักนักพากย์ในคลิปนี้ ทุกท่านชื่นชอบผลงานไหนของคุณไดกิกันบ้าง ก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม KritNibyou ในทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นใครก็ติดตามเอาไว้ให้ดีสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ติดตามเซยูกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ
姫姫姫奇跡大好き姫姫キラキラリ君とみんないれば私って絶対無敵。姫姫。